สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับช่วงนี้มาเบิ่งการรวบรวมคะแนนนะครับช่วงสุดท้ายนะครับช่วง สิรวมคะแนนแล้วครับว่าผู้ใดสิได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ
อะไรคำเสียง
ตอนนี้เป็นการรวบรวมคะแนนของผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลสมเด็จอยู่นะครับ
บอกกันบอกเขามาแทนบอก ธีรพงศ์
ตอนนี้กำลัง ตามอันดับนะครับ เห็นแล้วเบอร์หนึ่งเบอร์อันดับที่หนึ่งนี่
แม่น่ะ แปดเก้า
เดี๋ยวจงเบิ่งไปเลยครับ ให้เพิ่นเอาโตออกก่อน เดี๋ยวได้เบิ่งครับพี่น้อง
นางสาวนครินทร์ รับปูน
อาจจะเป่าเงินอีปลาเลยรถจะจอดใกล้
เอาก็ จังว่าท่านละเอา ได้บ่ได้อันนึงได้อันนึงกัน
สำหรับช่วงนี้พี่น้องกำลังเบิ่งนะครับ การรวบรวมคะแนน ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลสมเด็จนะครับ เลือกตั้งวันที่ 11 พฤษภา
บานนี่ เออบ่งามก็เอาโลดเหลือไว้
ตอนนี้เป็นรวบรวม ของ เขตหนึ่งนะครับเขตหนึ่ง ว่าผู้ใดได้อันดับหนึ่งอันดับสองสามไปเลยครับตอนนี้กำลัง รวมคะแนนให้พี่น้องเบิ่ง
มาจากกระโตก
นายกใช่ไหม
สทเขต2
ยกมาแล้วอยู่มาสามคน
มาแล้วครับนายกนะครับ เห็นปะ
สทเขต2สทเขต2 สทเขต2
ฮะ ไปละเขตหนึ่งเบอร์สอง
นี่กำลังสิติด
อ๋อนี่ มาแล้วนะครับสำหรับ นายก ผลนายกก็มาแล้วนะครับอีกสักครู่นะครับอีกสักครู่
แสดงว่า7 8 9นี่ตกเบิดบ่เขาคำเสียง คำเสียง เป็นก็สมัยคำเสียง
เบอร์หนึ่งก็เบอร์สองรวมกันเท่าไหร่กับเท่าไหร่
เนาะ
เท่าไหร่
หกคะแนน
หกคะแนน
อันหนึ่ง 1,473นะครับ 1,496นะ อะไรเด่นมันเป็นทางการมา
ตามเขาอะไรนะตัวเลขเดียวกันนี่มัน
จังว่านั่นล่ะ
แต่ว่าอยากเบิ่งเขาเจ้าติด
เป็นทางการ เข้าสาข่อยตัดเพื่อน
งานบวกเลขผิดติ
26คะแนนก็ถือว่าบ่ไกลแล้วเนาะ อันหมอหลบเนี่ยมันดึงเอาไปซื่อๆนี่
เออ คิดเบิ่ง
มันตัวมันแทรกเอา ก็แม่นอยู่แต่ว่าเราก็มาตัดนี่เด้ คะแนนส่วนนี้ไปตัดเบอร์หนึ่ง ตัด มีในเกมเลยที่ หมอหลบเข้าไปเลยที่เกมมัน
เกมเทคนิคกันนะเนาะ
มีเทคนิคเขาเนาะ เจ้าลงไปเลยที่ ให้เขาตัดคะแนนตัวนี้ไปที่
เอามือน่ะเพิ่นไปเบิ่งอันโอ้บ่ได้ไปไล่สดอันมอเตอร์คอร์สเนาะจ้ะหรือ บ่รู้เขาจัดงานสติ
อันนี้ครับ
อันอยู่อันสถานขันนี่
แม่นผมไปไล่สวนมื้อนี้
บ่หมายถึงอยู่อันนี้บุญบั้งไฟเด้ก่อนหน้านั้นน่ะ
โอ้ก่อนหน้านั้นมันแข่งรถผมบ่รู้จัก
ปีแล้วอันนี้ปีแรกค่ะเดี๋ยวปีที่สองเพิ่นก็จัดใหม่อยู่มหาจัดใหม่
บ่รู้จักเห็นแต่มือเขาเจ้าแข่งแล้วจังโอ้ยไปบ่ทันแล้ว
บ่ฮู้ว่าหนูก็นึกว่ารู้อยู่
บ่ครับบ่รู้จัก
7 8 9ยาใจกันไป
เบิ่งไปเรื่อยครับสำหรับช่วงนี้ครับ ผลนายกมาแล้วครับนั่น เน็บจิระแลเพิ่นอยู่นั่นครับผลนายกมาแล้ว แต่ว่าเราต้องรอเป็นทางการนะครับ
ไปเทศบาลเมือง เมืองบัวขาวก็3,000เหมือนกันนะ
พี่น้องครับคือสิรู้จักแล้วเนาะครับผู้ใดได้คนใดนะครับ นี่ครับผลคะแนนเป็นทางการออกมาแล้วครับผู้สมัคร สมาชิกสภาเทศบาลนะครับตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยครับ อันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งคือนายวิสรุตนะครับวิสรุตศรี อุทศรีนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับ แม่นบ่ วิสรุต อุทยังไงโอ้ยอันยาก <coughs> อันดับที่หนึ่ง 1,187 คะแนนนะครับ อันดับที่สองก็อุดมนะครับ ท่านอุดมชูบุญล่าครับอันดับที่สอง 1,145 คะแนนนะครับ สำหรับอันดับที่สามนะครับ นายพิรม อุทศรีนะครับ 1,068 คะแนนอันดับที่สามนะ อันดับที่สี่ก็ นางสุปานีไตรพิษนะครับ 1,056 คะแนนนะครับ อันดับที่ห้า นายมนตรีเขียวโคตรนะครับอันดับที่ห้าได้ 1,026 คะแนนนะครับ ที่ 6ผลคะแนนหน่วยที่หนึ่งนะครับหน่วยที่หนึ่ง รวบรวมคะแนนเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นการรวบรวมคะแนน
ติดแล้วเขาล้อเขาอีกก็
อีกนะครับเดี๋ยว
คือสอบเขามาเบิ่ง
ขอรวบรวมเสร็จก่อนนะครับ
โอ้คือบุญที่สอง
เขตที่สองครับกำลังรวบรวมคะแนนว่าใครจะได้อันดับที่
แสง 150
1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับ
สมบูรณ์120ทุกปีเนาะ สมัยก่อนมัน120วันที่หนึ่งเนาะ
สำหรับสมาชิกก็รับจำนวน6ท่านด้วยกันนะครับ กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้นะครับ
คนเมืองอาศัยเนาะ พี่น้องมาหลายคือสมบูรณ์ได้สมบูรณ์มันก็ร้อยเอ็ดคักๆเนาะ
ตอนนี้กำลังรวบรวมคะแนนนะครับรวบรวมคะแนน อันดับที่1ถึง6ของ หน่วยเลือกตั้งที่2นะครับ ว่าใครจะได้อันดับ1 2 3นะครับ4 5 6นะครับ
บ้านโกโลโกเล่บ่ มันน่าใส่ แดง
อันดับที่หนึ่งอ๋อรู้แล้วนะครับ หน่วยเลือกตั้งที่สองครับ อันดับที่หนึ่งก็เป็นคุณสถิตนวลทิ้งนะครับ ได้ 1,178 คะแนน อันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่สองนะครับ
ตรงนี้ ไปแบบว่า
ตามที่ตัวตามเบอร์ตัวเนาะ
สำหรับเขตเลือกตั้งที่สองก็รู้สึกว่าจะยกทีมเก่าทีมเดิมนะครับ รับ6คนด้วยกันนะครับ
ที่แรกก็ตีง่ายแหละเพราะเดินมากตีง่าย
มาสรุปคะแนน หน่วยที่หนึ่งกันบ้างนะครับ หน่วยที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งก็ได้แก่ นาย วิสรุตนะครับ ดีสินนะครับดีสิน ได้คะแนนอันดับที่หนึ่งมา187คะแนนนะครับ อันดับที่สองก็นายอุดมชูบุญล่านะครับ คะแนนนำมาเป็นที่ 1,145 คะแนนนะครับ อันดับที่สามนะครับก็นายพิรมนะครับ อุทศรีนะครับ อันดับที่สาม มาในคะแนน 1,068 คะแนนนะครับ อันดับที่สี่ก็จะเป็นคุณสุปานีไตรพิษนะครับ คะแนน 1,056 คะแนนนะครับ เดี๋ยวอันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้า นายมนตรีเขียวโคตรนะครับ เข้ามาในอันดับที่5นะครับโดยคะแนน 1,026 คะแนนนะครับ 1,026 คะแนน อันดับที่6นะครับ นางสาวกฤษ นฤบรินทร์โอ้อ่านยากเลย อ่านในโทรศัพท์อ่านในหุ่นบ่เห็นหง
เลขล่าง67
รับภู ได้คะแนน อันดับที่6 946คะแนนนะครับ อันดับ ที่7นี้ก็ได้คะแนน811คะแนน อันดับที่8ก็650คะแนน อันดับที่9 190ครับ190คะแนนนะครับ นี่ก็เป็นผล หน่วยเลือกตั้งที่1นะครับหน่วยเลือกตั้งที่1ตอนนี้ก็มาชมกันหน่วยเลือกตั้งที่2กันบ้างนะครับ ว่าใครจะมาอันดับที่1 2 3 4 5 6ตอนนี้รอสักครู่นะครับ
ห้องเราหีบนี่คนลงมาบอก
ครับ เอาไปลง เดี๋ยวไอ้จอยจังหน่อยพี่
ติดครบแล้วนะครับสำหรับ หน่วยเลือกตั้งที่2ครับตอนนี้ก็จะเอา ติดนายกต่อนะครับ มาแล้วนะครับผลอันดับ หน่วยเลือกตั้งที่2นะครับนายสถิตนนทิงก็ได้อันดับที่1นะครับในคะแนน 1,178 คะแนนครับ
300 โอ้238มีหน่วย นิว พอนอนหรือเปล่า เสียแล้ว
ต่อไปเป็นผลคะแนนนะครับผลคะแนนที่ท่านรอคอยมานานนะครับ อันดับที่1หมายเลข1หมายเลข1ได้แก่นางสาวอัชราลักษณ์สุภภักดิ์นะครับหมายเลข1นี้ได้คะแนนนะครับกำลังจะติดนะครับ ชมกันไปเรื่อยครับติดเดี๋ยวติดเบิร์ดจังอ่านเนาะครับเนาะ มาแล้วครับผู้ชนะอันดับที่1นะครับ ผู้สมัครนายกเทศมนตรี
จำได้ไหมเริ่มเคยมีสามเบอร์ไหม
เทศบาลอำเภอสมเด็จนะครับ
ลงสามเบอร์เบอร์ที่หนึ่งเบอร์ที่สองเบอร์ที่สาม
หมายเลข2 1,499นะครับได้อันดับที่1นะครับ
เป็นอาถรรพ์เหมือนเดิมอีกแล้ว
หมายเลข1มาในคะแนน อันดับที่2นะครับที่ 1,473 นะครับ 73 กับ 99 นะครับ 1,473 มาอันดับที่2นะครับอันดับที่2ติดตามไปด้วยอันดับที่3นะครับ มาในคะแนน อันดับที่3มาด้วยคะแนน589คะแนนนะครับ ได้อันดับที่3ครับ
589คะแนน มาถึงเบอร์สอง
ผลอย่างเป็นทางการมาแล้วครับผลอย่างเป็นทางการนะครับ ผลอย่างเป็นทางการมาแล้วครับสำหรับ อันดับที่1นะครับ ตรีเนตรแก้วศรีมานะครับได้อันดับที่1ด้วยคะแนน 1,499 คะแนนนะครับ อันดับที่2มาในคะแนน 1,473 คะแนนเลือกผิด มาเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้องวันนี้ครับ อันดับที่1นะครับผู้สมัครสทนะครับหรือว่าสมาชิกเทศบาลนะครับ อันดับที่1มาในคะแนน 1,178 คะแนน นายสถิตนนทิงนะครับอันดับที่2ก็นายสมบูรณ์โยสออนนะครับ มาด้วยคะแนน 1,140 คะแนนเป็นอันดับที่2นะครับอันดับที่3ก็ อันดับที่3นายพยอมไสยกุลนะครับมาด้วยคะแนน 1,123 คะแนนนะครับอันดับที่4นายสุรชาติศรีแดงเดือดนะครับมาอันดับที่4ด้วยผลคะแนน 1,074 คะแนนนะครับ อันดับที่5นะครับอันดับที่5นางมยุรี ศรีวิพันธ์นะครับศรีวิพันธ์นะครับมาด้วยคะแนน 1,056 คะแนนเป็นอันดับที่5นะครับ ติดตามมาด้วยหมายเลขสุดท้ายครับนาง ชฎาพรสอน อย่างสอนที่อย่าง
สอดสีครับ
สอนสี
สอดสีสอดสี
มันตัวหนังสือมันบังสอดสีเห็นวะ
ครับผม
นางชฎาพรสอดสีมาด้วยคะแนน 1,009 คะแนนครับมาอันดับที่6นะครับ อันดับที่7นี้ก็มาในคะแนน943คะแนนนะครับ สรุปคะแนน ผู้สมัคร นายกนะครับเทศมนตรีอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หมายเลขอันดับที่1นะครับนาย ตรีเนตรแก้วศรีมานะครับมาในอันดับที่1เลยผลงานคะแนน 1,499 คะแนนนะครับเป็นอันดับที่1ครับ หมายเลข2ก็ มาด้วยคะแนน 1,473 คะแนนอันดับที่2นะครับ แล้วก็หมายเลข3นะครับมาด้วยคะแนน589คะแนนนะครับ ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ รายงานให้พี่น้องชมกัน อย่างทั่วถึงนะครับที่อยู่ทางบ้านครับ ชมกันชัดๆเลยครับ ชมกันชัดๆเลย ผู้สมัครเขตหนึ่งนะครับเขตหนึ่ง ดูเอาเองเลยนะครับ ต่อไปก็ชมเขต2นะครับเขต2นี่ครับเขต2อันดับที่1ก็ได้แก่นายสถิตนวลเทียงครับอันดับที่1ครับ โดยคะแนน 1,178 คะแนนนะครับ อันดับที่2ก็นายสมบูรณ์โยศอ่อนนะครับมาด้วยคะแนน 1,140 คะแนนอันดับที่3นะครับ นายพยอมไสยกุลนะครับมาด้วยคะแนน 1,123 คะแนนนะครับอันดับที่3ครับ สำหรับผู้สมัครสทก็ผ่านไปนะครับอันนี้ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนะครับ อันดับที่1นะครับมาด้วยคะแนน 1,499 คะแนนนะครับอันดับที่1ได้แก่ นายตีเนตรแก้วศรีมานะครับอันดับที่2ก็ ครับ อันดับที่3นะครับ ครบถ้วนแล้วครับสำหรับไลฟ์สดวันนี้ครับ ถ่ายทอดบรรยากาศให้ชมกัน เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับคืนค่ำคืนนี้นะครับ ผู้สมัคร นายกเทศมนตรีก็ได้แก่นาย ตีเนตรแก้วศรีมานะครับอันดับที่1นะครับด้วยผลงานคะแนน 1,499 คะแนนนะครับอันดับที่1นะครับ อันดับที่2ก็ได้คะแนน 1,473 คะแนนนะครับก็ไม่ห่างกันมากนักนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไลฟ์สดพี่น้องเบิ่งจนจบสิ้นรายการแล้วครับ เอาขยายมาอีกพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะให้ไกลจักหน่อย ให้พี่น้องเบิ่งอีกเดี๋ยวก่อนจะปิดลงไลนะครับลงไล นี่ครับผู้สมัครเขตหนึ่ง เขตหนึ่งตามนี้เลยครับ ต่อมาก็เป็นผู้สมัครเขต2นะครับเขต2ก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นผู้สมัคร นายกเทศมนตรีนะครับ หมายเลข2ก็คะแนน 1,499 คะแนนครับ เอาสำหรับคลิปนี้สำหรับไลน์นี้ก็เอาไว้สำนีก่อนนะครับเนาะจังพอกันมาในไลน์หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม